กลอนประตูอัจฉริยะหรือว่า digital door lock ที่คุณเคยใช้อยู่นะครับ จะสแกนลายนิ้วมือสแกนหน้า ใส่รหัสผ่านอะไรเชยหมดแล้วครับ ต้องเจอกลอนประตูอัจฉริยะของ Philips ที่เปิดตัวในงาน CES 2024 นี้นะครับ ใช้ระบบสแกนเส้นเลือดในฝ่ามือ โหดจริงๆครับ ตอนแรกผมเห็นเขาบอกว่าสแกนฝ่ามือ ผมก็นึกว่าสแกนรูปทรงมือหรือลายเส้นลายอะไรบนลายนิ้วมืออะไรเงี้ย ไม่เลย อันนี้สแกนเส้นเลือดในฝ่ามือโหดมากๆ นี่คือผลิตภัณฑ์ของบริษัท Philips ครับ Philips ได้ทำการเปิดตัว Philips Series 5000 Wi-Fi Palm Recognition Smart Deadbolt นะฮะ Deadbolt คือกลอนประตูหรือว่าลูกบิดประตูนะฮะ คือพอเป็นดิจิตอลอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะเรียกว่ากลอนประตูอัจฉริยะ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกครับที่มีการใช้ระบบจดจำฝ่ามือนี่เนี่ยพอบอกว่าสแกนฝ่ามือเนี่ยงงนะฮะ ซึ่งข้อดี กว่าระบบเดิมๆคืออะไรรู้ไหมครับ ระบบเดิมๆเนี่ยที่เขาใช้กันมาเนี่ยนะฮะก็ที่ผ่านมาก็คือสแกนลายนิ้วมือใช่ไหมฮะการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยพอผ่านยุคโควิดมาเนี่ยมันไม่ work ละ เพราะว่าการสแกนลายนิ้วมือมันต้องไปแตะพอไปแตะไปสัมผัส มันก็อาจจะเป็นที่สะสมของเชื้อโรคแพร่เชื้อโรคให้กันได้ สมมติคนหนึ่งเป็นโควิดมาแตะ อีกคนหนึ่งมาสแกนเข้าบ้านก็ติดเชื้อกันไป ไม่ work จบ 2023 มายังไงระบบที่ไม่ต้องสัมผัสก็ดีกว่า ใช่ไหมครับ สแกนหน้าดูเหมือนจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยนะ ถือของมาเนี่ยโอ้โหพะรุงพะรังสแกนหน้า แต่สังเกตไหมครับ อุปกรณ์ที่เป็น IoT แล้วต้องมีกล้องแล้วต้องสแกนหน้า ค่อยๆหายไปจากท้องตลาด มันมีปัญหาว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้กล้อง นะฮะวัสดุตัวกล้องตัวเลนส์กับระบบบันทึกภาพเซ็นเซอร์รับภาพอะไรเนี่ยมันอายุไม่ยืน ใช้ได้ปี 2 ปี ระบบมันก็จะรวนแล้วมันก็จะพัง ถึงเวลาสแกนหน้าเข้าบ้านไม่ได้ ก็เดือดร้อนกันอีก ใช่ไหมครับ ระบบโบราณอย่างใส่พินใส่อะไรอันนี้มีอยู่แล้ว เขาต้องให้มาอยู่แล้ว Philips ก็เลยคิดค้นวิธีสแกนฝ่ามือขึ้นมา ซึ่งการสแกนฝ่ามือของ Philips เนี่ยเขาไม่ได้สแกนรูปมือหรือ คือมันสแกนห่างๆเลยนะ แค่ยื่นเข้าไปแบบนิดเดียวพอไม่ต้องแตะด้วยไม่ต้องสัมผัส เขาไม่ได้สแกนตัวลายนิ้วมือด้วยเพราะว่ามันไม่ใกล้พอใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่ได้สแกนรูปมือ แต่เขาใช้วิธีสแกนลึกเข้าไปในผิวหนังเราเลย สแกนเข้าไปหาเส้นเลือดที่อยู่ในฝ่ามือเรา โอ้โห identity ของเรานะครับ อัตลักษณ์ของคนเราเนี่ย ลายนิ้วมือนี่ก็ว่าเป็นอัตลักษณ์ที่แบบว่าเฉพาะบุคคลมากๆแล้วใช่ไหมครับ แต่ลายนิ้วมือเนี่ยมันลบเลือนได้ เช่นคุณไปประสบอุบัติเหตุ หรือคุณไปทำงานที่มันจะต้องเสียดสีมากๆ ลายนิ้วมือคุณอาจจะเลือนหายได้ ใช่ไหมครับ แต่เส้นเลือดคุณเนี่ยมันไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าสแกนลึกเข้าไปในผิวหนังแล้วไปถึงเส้นเลือดได้นี่ก็เป็นอัตลักษณ์ของเรานะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับ กลอนประตูอัจฉริยะ Philips Series 5000 นี้นะครับก็เหมาะกับยุคหลังโควิดเลยคือไม่ต้องสัมผัสเซ็นเซอร์ปลดล็อกได้เลยนะครับในนี้เขาเขียนว่าช่วยให้สะดวกเวลาที่ต้องการเปิดประตูโดยที่มืออาจจะถือของอยู่ ไม่ใช่มั้งถ้ามือถือของอยู่ก็ต้องวางก่อนไงถึงต้องสแกน <laughs> ใช่ไหมฮะ ถ้าจะเอาแบบมือถือของแล้วต้องไปสแกนตรงอื่นนะต้องไปสแกนหัวไหล่สแกนข้อศอกแทนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผมว่าจริงๆสแกนแขนไหมสแกนเส้นเลือดในแขนง่ายกว่าเนี่ยเราถือของมาปุ๊บไอ้เข้าบ้านไอ้อย่างนี้เลยเพราะไม่งั้นต้องวางแล้วทำอย่างนี้มันลำบากนะ ฮะนอกจากสแกนฝ่ามือแล้วก็วิธีปลดล็อกแบบพื้นฐานนะใส่แป้นตัวเลขนะครับหรือสั่งผ่านแอปพลิเคชันอะไรก็ทำได้นะครับแล้วอุปกรณ์ตัวนี้เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับยังรองรับการทำงานร่วมกันกับ Amazon Alexa และ Google Assistant สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับรองรับการบันทึกข้อมูลฝ่ามือได้ถึง50คน เท่ากับบ้านหลังนั้นเนี่ยมีคนได้ถึง50คน ถ้าบ้านไหนบอกว่าเอาแล้วถ้าเกิดบ้านไหนมีคนมากกว่า50คนผมว่าคุณต้องพิจารณาตัวเองแล้วล่ะนะฮะบ้านหรือบ่อนมีคนเกิน50คนเนี่ยนะฮะ <laughs> ไม่น่าใช่แล้วนะฮะส่วนพินนี่ใส่รหัสพินได้ถึง100รหัสเลยนะครับโอ้สุดยอดเลยนะครับราคาที่ Philips เปิดตัวไว้นะครับตัว ซีรีส์ 5,000 Smart Deadbolt ตัวนี้นะครับ 359.99 เหรียญประมาณ 12,600 บาท รอดูว่าจะมาขายเมืองไทยไหมนะครับก็นี่ถือเป็น digital door lock ยุคใหม่นะฮะมีเทคนิคใหม่ๆมาใช้กันอีกแล้ว
ล้ำหน้าโชว์